กลับเข้าสู่รายการคนสู้โรคกันต่อนะคะ ช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความอ้วนค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ คงไม่อยากให้ความอ้วนเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างแน่นอน และความอ้วนนะคะก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ อย่างเช่นอาหารการกิน กรรมพันธุ์รวมไปถึงฮอร์โมนด้วยนะคะ และเราจะทำอย่างไรในการควบคุมน้ำหนัก หรือว่าลดความอ้วนอย่างถูกวิธีไม่ให้กลับมาอ้วนอีกค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์สุเมธคันชิง อาจารย์พิเศษด้านวิทยาศาสตร์ชะลอวัยจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะพูดถึงเรื่องของความอ้วนแบบไหนถึงเรียกว่าอ้วนคะ
โอ้โหอ้วนนี่จริงๆเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะ
<laughs> หลายคนก่ายหน้าผากเลย
ปัญหา ผมว่าถามสัก10 คนเนี่ย
โอ้
จะมีถึงครึ่งหรือเปล่าที่บอกว่าตัวเองหุ่นดีเนี่ย
ใช
ไม่ค่อยนะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยขาใหญ่ไป
่ ฉันอ้วน
เนี่ยแขน
แขนใหญ่
ใช่ใช่ใช่ทีนี้เรามาดูจริงๆคำว่าอ้วนเนี่ยมันคืออะไรก่อน
ค่ะ
นะครับคำจำกัดความของคำว่าอ้วนเนี่ยเขาดูที่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานนะ เขาเรียกว่าดูดัชนีมวลกายนะครับ body mass index ก็คือเอาน้ำหนักเป็นกิโลเนี่ยหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง
อืม
นะครับสมมติคุณต้นอ้อนะครับน้ำหนัก
ค่ะ น้ำหนัก
50 สูง160ก็เอา50หาร
ค่ะ
1.6 ยกกำลังสอง
อืม
ถ้าเกิน30 อันนี้แหละถือว่าอ้วน
ค่ะ เสียวอ้วน
นะครับ
อุ๊ย มีเครื่องคิดเลขไหมคะ
คนปกติเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ
<laughs> หาเครื่องคิดเลข
18 ถึง 25 นะครับคนปกติถ้า
อ๋อ
25 ถึง 30 นี่เขาเรียกว่าน้ำหนักเกินอยู่
เคยได้ยินมานะคะว่าเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงเอาเรื่องของส่วนสูงแล้วก็มาลบ110ดูว่า
อันนั้นง่ายสุดอันนั้นง่ายกว่า
น่าสนใช่ไหมคะคิดแบบว่า
ดัชนีมวลกายอีกมันเรียง
<laughs> ค่ะ
step เพราะนั้นง่ายเริ่มขึ้นมายากความน่าเชื่อถือก็ตามมายิ่งง่ายมันก็มีความเหมือนกับคลาดเคลื่อน
อืม มันก็ไม่ค่อย
เพราะว่าสมมุติว่า
แม่นยำ
80 กิโลกรัมเท่ากันอีกคนนึงเนี่ยเขาหนักแต่กล้ามเนื้อ ไขมันเขามีอยู่ประมาณแค่15อย่างเงี้ยแต่80เหมือนกันพอมาคำนวณเนี่ยค่าดัชนีมวลกายมันเท่ากัน
ค่ะ อืม
แต่คุณสมบัติหรือว่าองค์ประกอบไม่เหมือนกันมีความเบี่ยงอ่ะ
มันไม่มีความแม่นยำไม่ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ถ้าให้ชัวร์สุดก็ไปนู่นเลยสแกนเลย DEXA scan หรืออะไร hydrostatic อะไรก็ว่ากันไปนั่นจะยากละนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าสมมติเราดูเรายืนตรงเนี่ยแล้วเราก้มเนี่ย ถ้าไม่เห็นปลายเท้านี่ก็เรียกว่า
อ๋อ นี่ง่ายๆ
พุงนำพุงนำ
คือแบบว่าบางคนนะ
ครับ
ปลายเท้าแล้วบางคนพยายามค่ะอ๋อเห็นจ้ะเห็นนะคะปลายเท้า
อย่าโกงอย่าโกงอย่าโกง
ก็คือว่าแค่ก้มเฉยๆต้องเห็นปลายเท้าของตัวเอง
ครับ หรือวิธีอันนึงคือเดินเข้าหากำแพง
ค่ะ
ถ้าท้องไปก่อนจมูกนี่ก็ ถ้าท้องไปถึงกำแพงก่อนจมูกก็
<laughs> พุงนำนะ
แสดงว่าเรียกว่าอาจจะมีภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วน
และสาเหตุที่ทำให้เกิดความอ้วนมีสาเหตุอะไรบ้างอะคะ
ปกติเลยพื้นๆเนี่ยทุกศาสตร์เลยก็จะเรื่องของการทานอาหารการขาดการออกกำลังกายหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่วันนี้โอกาสพิเศษของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราจะดูลึกเข้าไปอีก
อืมค่ะ
step หนึ่ง
อืม
ก็คือว่าบางทีเนี่ยกินเท่าเดิม แต่ทำไม
ทำไมอ้วน
อ้วนหรือฉันออกกำลังกายแล้วแต่ทำไมไม่ลง
ใช่
นะครับคำตอบพวกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งวิทยาศาสตร์ปัจจุบันตอบได้ด้วยการใช้การตรวจเลือด
ค่ะ
ดูเรื่องของผลแลบนะครับแลบทั่วไปก็ที่บอกนะฮะความดันเบาหวานหัวใจอะไรว่ากันไปแต่แลบพิเศษเข้ามาคราวนี้จะดูฮอร์โมนเพราะฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่ร่างกายเราผลิตเองแล้วเนี่ยมันไปคุมกระบวนการต่างๆในร่างกายรวมถึงการเผาผลาญไขมันหรือการสร้างกล้ามเนื้อด้วย
อ๋อ อืม ใช่ ค่ะ อืม ใช่
ครับ
แล้วฮอร์โมนอะไรบ้างคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักตัวความอ้วนอะค่ะ
มันมีหลายตัวมากนะครับทั้งฮอร์โมนในส่วนของที่เรียกว่า
อืม
anabolic ก็คือฮอร์โมนที่ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
นะครับกลายเป็นอันนึงก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่า catabolic ก็คือการสะสมไขมันหรือการทำลายกล้ามเนื้อวันนี้เราจะพูดถึงประมาณสัก
อืม
2-3 ตัว
ค่ะ
นะครับอันแรกเลยเขาเรียกว่าอินซูลิน
อืม
อินซูลินเนี่ยคนเป็นเบาหวานจะคุ้นเคยดีก็คือเป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากตับอ่อนเวลาเรากิน
เอาสิ
ของหวานกินแป้งเข้าไปน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้น
อืม
ร่างกายก็หลั่งอินซูลินมาเพื่อจับไอ้ตัวเนี้ยเก็บเข้าไปในเซลล์แต่ผลของมันก็คือว่ามันจะกระตุ้นการสะสมไขมันไปด้วย ซึ่งอินซูลินเนี่ย โดยหลักการง่ายๆเนี่ยมันจะถูก
อืม
กระตุ้นโดยการกินแป้งของหวานน้ำตาลเพราะฉะนั้นถ้ากินพวกนี้ปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะเก็บเข้าเป็นไขมันได้เร็วและไขมันชั้นที่มันเก็บได้มากสุดก็คือ
อืม
เขาเรียก subcutaneous fat ก็คือเอามือหยิกถึง
ค่ะ ตรงนี้
เพราะฉะนั้นใครที่นี่แถวท้องเนี่ยมีจับแล้วโอ้โหผอมแล้วผอมอีกแต่ยังไม่มีซิกแพคนะหรือว่าเนี่ย
ต้นแขนต้นขา
แสดงว่าอาจจะกินพวกขนมทอฟฟี่ของหวานแป้งมากเกินไปนะอันนี้เป็นเรื่องของอินซูลิน
อา อินซูลินนะคะค่ะ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าประชากรไทยส่วนใหญ่จะมีภาวะตรงนี้มากก็คือความเครียด
อ๋อใช่
นะครับพอเวลาเราเครียดปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าคอร์ติซอล
อืมๆค่ะ
คอร์ติซอลนี่มันหลั่งออกมาจากต่อมหมวกไตนะครับชั้นนอก
ค่ะ
adrenal cortex นะครับซึ่ง เวลาเราเครียดเนี่ย adrenal มันก็หลั่งนะครับตัว คอร์ติซอลออกมา
อืม
แล้วคอร์ติซอลมันจะไปสัมพันธ์ในการเก็บไขมันในชั้นที่อยู่ข้างในท้องเรียกว่า visceral fat นะครับก็คือตามเครื่องใน
อืม ค่ะ เออ
นะครับสะสมตามเครื่องใน
ตรงช่องต่างๆที่มันว่างอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ที่เราหยิกไม่ถึงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเครียดด้วยแล้วไปกินของหวานด้วย
อาอะ เครียด โอ้โฮอาจจะไม่ใช่แค่ท้องอย่างเดียว
คราวนี้ก็อาจจะนะครับบอกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งเครียดยิ่งกินเนี่ยก็คราวนี้ก็บวก2ทางเลย
ไปทั้งตัว อาจารย์คะแล้วแบบนี้ถ้าคนอยากจะลดความอ้วนหรือว่าควบคุมน้ำหนักจะต้องออกกำลังกายยังไงบ้างอะคะ
ครับ ออกกำลังกายใช่ไหมครับจริงๆออกกำลังกายนี่เป็นส่วนประกอบสำคัญของการลดน้ำหนักเลยนะครับปกติพวกเราเวลาเข้าใจว่าการออกกำลังกายที่ลดน้ำหนักก็คือไปวิ่ง
อืม ไปวิ่งจะได้ลดน้ำหนักหรือว่าไปบอดีเวตได้ไหมคาร์ดิโอ
ส่วนใหญ่ไปวิ่ง bodyweight cardio ว่ายน้ำจักรยานเต้นแอโรบิกนะ
ค่ะ ให้เหงื่อออก
ให้เหงื่อออกอันนั้นแนวเมื่อกี้เขาเรียกว่า
อืมใช่ไหมคะ
cardio หรือแอโรบิกใช่ไหมครับคือการใช้พลังงานหลักจากออกซิเจน
อืม ค่ะ
พลังงานที่ใช้ในตอน session นั้นเนี่ยมันจะเยอะทำปุ๊บเหนื่อยเลยนะครับหายใจหอบหอบหอบ burn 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 ปุ๊บ
เพราะว่าเราต้องหายใจแบบ โอเค
แต่พอเราหยุดหรือเราเลิกปุ๊บเนี่ยมันจะเหนื่อยหรือว่ามันจะ burn ต่อน้อยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเสริมด้วยการเล่น weight หรือว่าในส่วนของการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้าน
อืม
สังเกตได้ว่าพอเราออกกำลังกายใน session เนี่ยนะครับเราก็เหนื่อยระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่เท่าวิ่งนะแต่พอเราเลิกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันยังตึงต่อ
ค่ะ
ร่างกายมันเกิดการบาดเจ็บพอบาดเจ็บปุ๊บมันก็ต้องไปซ่อมแซม
ค่ะ
พอซ่อมแซมปุ๊บมันก็ถือว่ายังมีกระบวนการที่ร่างกายเรายังมีเมตาบอลิซึมอยู่
อา
เพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วต้นอ้อไปก็ ใน session นั้นน่ะก็ทำ cardio
ต้องมี ค่ะมีวิ่ง
เสร็จแล้วก็บวก weight เข้าไปด้วยเพื่อหวังผลว่าหลังจากเราเลิกเล่นแล้วก็ยัง burn ต่อ
ค่ะ ยัง burn อยู่
ใช่ครับ
และบางคนเวลาไป weight พอ weight ปุ๊บมันเหนื่อยมากแล้วก็หิวมาก
ครับ ครับ
กินเลยได้ไหมคะหรือว่าต้องรอเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะค่อยกินอาหารได้
ถ้าเล่น weight มองในมุมของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะ
ค่ะ
เล่นเสร็จเร็วเท่าไหร่ปุ๊บกินเร็วเท่านั้นจะดี
ถ้าเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่เพราะว่าในมุมของ weight training เนี่ยพอเวลาเล่นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยร่างกายมันต้องการสารอาหารเข้าไป
อืม ซ่อมแซม
ซ่อมแซมเพราะนั้นกินเร็วเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นอันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม อืม
window of opportunity ก็คือช่วงเวลาแห่งที่เราจะ
ต้องจับมันให้ได้
จับมันให้ได้
<laughs> จับให้อยู่หมัดเออ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องกินเร็วแล้วกินเป็นโปรตีนด้วย
โปรตีนผสมกับแป้งนิดหน่อย
อืม
เพื่อให้แป้งเนี่ยกระตุ้นให้เอาโปรตีนเหล่านี้เข้าไปในเซลล์
อืม
เป็นตัวนำเข้าไปเป็นสื่อเข้าไป
ค่ะ แล้วถ้าลดน้ำหนักล่ะคะลดความอ้วน
ถ้าลดน้ำหนักเนี่ยหลังเล่นก็อย่าไปกิน
อืม
เพื่อให้มันเนี่ยยังคง burn ต่อ เพราะถ้าเรากินเข้าไปปุ๊บแทนที่มันจะ burn ไขมันเนี่ยมันกลับเอาอาหารใหม่ที่เรากินเข้าไปเนี่ยไปใช้แทน
ก็ไม่ burn ไอ้ของเก่าที่มีอยู่แล้ว
ก็ไม่ burn <laughs> ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะ
อ่า
อยู่ที่ว่าหลังเล่นถ้าเราไม่กินเรามึนไปหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วเราในแต่ละวันเรากินมาเท่าไหร่
อืม
ก็ต้องคำนวณกันให้ดีหน่อย
ในเรื่องของสัดส่วนคือบางคนอาจจะผอมแต่ว่าด้วยความสัดส่วนคือผอมนะแบบเอวคอดเลยแต่มีเซลลูไลท์ที่ขา
อืม อืม อืม
แบบนี้คือจะทำยังไงได้บ้างคะเพราะว่าเซลลูไลท์ที่ขาหลายคนคือแบบ ทำไมมันยากในการจะเอาออกฉันก็วิ่งแล้วก็เซลลูไลท์ก็ยังอยู่
ปัญหาของสาวๆที่ผอมแต่มีเซลลูไลท์เนี่ยนะครับก็เซลลูไลท์เนี่ยถ้ากลับไปเมื่อกี้ก็คือเป็นไขมันที่เราหยิบจับถึง
ใช่ ค่ะ อืมค่ะ
เป็น subcutaneous fat มันจะถูก induce โดยอินซูลินเพราะนั้นแสดงว่าสาวๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะบอกว่าไม่กินอะไรเลยแต่อาจจะไปกินพวกมีน้ำตาลแป้งอะไรนิดหน่อย
อินซูลิน <laughs> ค่ะ ขนมหวานเค้กแบบนี้ได้
ขนมหวานโดนหมดโดนหมดอะไรที่เปลี่ยนเป็นกลูโคสนี่โดนหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากแหล่งอะไรก็แล้วแต่ร่างกายมันจะปรับสุดท้ายมาพลังงานที่จะใช้ก็ต้องมาจากกลูโคสไม่ว่าจะเป็นโมเลกุลอะไรก็ตามเพราะนั้นแล้วอะไรก็ที่มีตรงนี้เป็นส่วนประกอบก็โดนหมด
ค่ะ อืม คือเราต้องเลิกทานไปเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
ควบคุมครับคือแป้งเนี่ยบางคนหลายๆคนมองว่าเป็นศัตรู
อืม อืม
แต่ในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเพื่อนเรานะ แต่ว่าเรากินเพื่อนมากไปแค่นั้นเอง <laughs> กินเพื่อนมากไปแค่นั้นเพราะว่า
กินเยอะไป
ใช่เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีเหมือนความอร่อยอร่อยกับการกินข้าวกินแป้งมากไป
อืมอืมอืม กินของหวานแล้วมีความสุข
กินของหวานมีความสุขใช่บางทีมันเครียดมาก็กินให้รู้สึกเราสบายผ่อนคลายแต่จริงๆเอฟเฟกต์มันเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับก็กินตามสมควรนะครับกินตามถ้าเกิดนั่นก็เป็นพวกคาร์โบไฮเดรต ที่มันมี complex นะครับเชิงซ้อนข้าวกล้องนะครับ
ค่ะ
multigrain whole wheat อะไรกันพวกนี้จะดีกว่า
และในเรื่องของการเผาผลาญล่ะคะอาจารย์คือบางคนจะมีคือต้องรู้ว่าร่างกายของคนแต่ละคนเผาผลาญไม่เท่ากัน
ครับ ไม่เท่ากัน
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราน้ำหนักตัวมากขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับฮอร์โมน
อืม ใช่
พอน้ำหนักตัวมากขึ้นเนี่ยนะครับการสะสมของไขมันก็มากขึ้นด้วย
อืม
พอการสะสมไขมันมากขึ้นเนี่ยฮอร์โมนต่างๆมันก็จะรวนพอรวนปั๊บตัวที่เคย
อืม
burn ดีก็
ไม่ดี
ไม่ดีตัวที่เก็บเมื่อก่อนเก็บนิดเดียวก็เก็บเยอะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นการคุมน้ำหนักหรือว่าวัดได้ง่ายก็คือเส้นรอบเอวถ้าเส้นรอบเอวเรายิ่งมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสเสี่ยงต่อภาวะต่างๆนานาความเจ็บป่วยหรือว่าชีวิตที่สั้นลงก็มากขึ้นเพราะนั้นก็ง่ายๆก็วัดเส้นรอบเอว
อืม อืม สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะลดน้ำหนัก
ครับ
ควบคุมน้ำหนักลดความอ้วนแบบง่ายๆเราจะทำยังไงได้บ้างคะ
มาก่อนอันอื่นเลยนะเรื่องของลดน้ำหนักคือใจ
ใจค่ะ
ใจต้องแข็งพอใจแข็งปุ๊บก็จะคุมปาก
<laughs> เพราะว่าเราตั้งใจที่จะลดน้ำหนักแล้วค่ะ
<laughs> เพราะว่าเรื่องของน้ำหนักเนี่ยปากมันมีปัจจัยมากๆเลยนะครับพอคุมปากได้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับสรุปเป็นบรรทัดเดียวเขาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าฮาราฮาชิบุก็คือกิน 80% ของความอิ่ม
อ๋อคือไม่ต้องให้แบบโอ้โห
ไม่ต้องกิน
อิ่ม แบบ
อิ่มเสร็จแล้วปุ๊บขออีก 2-3 คำอันนี้ไม่ใช่ละเพราะนั้นเราต้องมีสตินะเฮ้ยอันนี้ กินช้าๆแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยใกล้จะอิ่มแล้ว หยุดก่อน
พอ
ให้มีท้องปกติพร่องเล็กน้อยแค่นี้แหละได้ละ
เพราะฉะนั้นคือว่า
<laughs>
ตั้งสติตั้งใจแล้วก็ควบคุม
ครับ ครับ
ปากของเรา
คุมใจก่อน
กินแค่ควบคุมใจใจแข็ง
ใจแข็ง แล้วก็มาคุมปาก
มาคุมปากนะคะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะกับเคล็ดลับในการลดความอ้วนค่ะ
ครับ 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 ครับครับ